เรามา ที่ข่วงวัฒนธรรมนะครับสุดยอดเลย บ้านไทยเขินนะครับ นี่
บ้านไทยเขิน ไทยเขินไทยเขิน ไปดูข้างบนกันดีกว่า นี่
เจอสาวน้อยด้วยครับชาวไทยเขินนอ นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไทยเขินนี่สวัสดีเขาว่ายังไงครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะฮะ ขอบคุณค่าเลยเหรอครับ ภาษาของไทยเขินเนี่ยครับ
จ้า
ขอบคุณค่า คือสวัสดี โอ้เหรอ ว้าว
ขอบคุณค่ะ
เออ
สวัสดี
แปลกดี ขอดูครัวหน่อยนะครับ อันนี้ นี่ อันนี้ทำขนมอยู่เหรอครับ
ค่ะ เนาะเขาแรงปืน
อ๋อข้าวแรมฟืน
ค่ะ
อ้าวข้าวแรมฟืนนี่มันไทยลื้อเปล่า
ไทยขืน
ไทยเขินเหรอ
ค่ะเขาแรงปืนเขาใช้น้ำโคของไทยขืน
อ๋อไทยเขิน
เจ้าเขาใช้น้อย
ครับ
ที่นอนเนี่ยที่นอนไทยขืนนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อเหมือนบ้านทางเหนือทั่วไป
ใช่ใช่
นี่ก็
สาวไทยเขินอ๋อนี่ นี่ นะครับ นี่สาวไทยเขินเนอะนี่
สวัสดีคือขอบคุณค่ะ
คือสวัสดีค่ะคือกัน
อ๋อสวัสดีค่ะเนาะ และกองทำไมยาวแท้เนาะ
ไฟของเขา
โอ้
โอเคครับขอบคุณครับ